ใกล้เริ่มงานอย่างเป็นทางการทุกขณะแล้วนะครับสำหรับงาน Mono ยี่สิบเก้า PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสอง ที่จะจัดกัน สาม วันยาวๆ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ และวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกด้วยบรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนติดตามได้จากคุณภัทรพิชาราชรินทร์ผู้สื่อข่าว Mono29 รายงานจากแหลมบาลีฮายจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะคุณพบเอกคะตอนนี้นะคะทางทีมข่าว Mono twenty-nine เราพามาอยู่กันที่งานคอนเสิร์ต Mono twenty-nine Pattaya Countdown สองพันยี่สิบสอง ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็ใกล้ที่จะเริ่มงานขึ้นแล้วนะคะแล้วว่าจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตอนนี้นะคะก็คือบริเวณประตูทางเข้างานค่ะซึ่งจุดนี้นะคะจะเป็นจุดคัดกรองของผู้ที่จะเข้าร่วมงานซึ่งจะเห็นนะคะว่าบริเวณด้านหลังของดิฉันเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็มีมาตรการในการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ก่อนเข้างานอย่างเข้มงวดมากๆเลยค่ะ บรรยากาศที่งาน Mono twenty-nine Pattaya Countdown สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเวทีขนาดใหญ่แสงสีเสียงและกิจกรรมหน้างานต่างๆเพื่อเตรียมความสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ค่ะ โดยก่อนถึงประตูทางเข้างานนะคะจะมีการจัดกิจกรรมที่เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาเป็นกิจกรรม อี ดี เอ็ม Music Show บนเวทีรองและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่ให้ผู้ชมได้ร่วมสนุกกันที่สำคัญนะคะก่อนเข้าร่วมงานตั้งแต่หน้าประตูจะมีเจ้าหน้าที่คุมเข้มและคัดกรองเรื่องโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด สำหรับกิจกรรมหลักบนเวทีใหญ่พิธีนะคะพิธีเปิดนะคะจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปโดยประตูทางเข้านะคะได้เปิดให้ประชาชนเข้างานได้แล้วตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและมีการจำกัดจำนวนคนนะคะที่จะเข้าชมคอนเสิร์ตอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย คนเท่านั้นซึ่งเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดไว้และผู้เข้าร่วมงานจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มพร้อมกับแสดงหลักฐานผ่านทางแอปพลิเคชันหมอพร้อมพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนแสดงผลการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งจาก เอ ที เค หรือว่า พี ซี อาร์ เป็นลบภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะพร้อมใบรับรองทางการแพทย์และที่สำคัญนะคะต้องสวมหน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนตลอดทั้งงานค่ะ ด้านพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์กิจจาหารผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะคะก็ได้มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย นายค่ะเพื่อดูแลความเรียบร้อยทั้งภายในงานและห้ามไม่ให้มีการลุกขึ้นเต้นหรือถอดหน้ากากเด็ดขาดนะคะส่วนพื้นที่รอบนอกขอความร่วมมือห้ามรวมกลุ่มกันอย่างแออัดห้ามดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงจัดตำรวจป้องกันเรื่องการทะเลาะวิวาทด้วยค่ะ
หน้ากากตลอดเวลาไม่รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มในสถานที่จัดงานนะครับกันไว้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะการถ้าเกิดว่ามีบุคคลที่ละเมิดกติกาไม่ปฏิบัติตามมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดจะเข้ามาตักเตือนไม่เชื่อจะเชิญออก ครับแล้วก็กรณีที่ผู้ที่ตรวจโควิด หรือ เอ ที เค ที่บริเวณหน้างานเกิดพบว่ามีบุคคลที่มีเชื้อเราก็จะมีส่วนที่รับตัวไป สู่สถานพยาบาลทันทีนะครับไม่มีการปล่อยให้เขาออกมาแพร่เชื้อให้คนอื่นครับ
สำหรับคอนเสิร์ตบนเวทีใหญ่นะคะจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาโดยศิลปินที่จะขึ้นแสดงวันนี้นะคะเริ่มจากโบกี้ไลออนค่ะตามด้วยปู่จานลองไม้ป๊อปปองกูลปามี่หนุ่มกะลาและปิดท้ายด้วยวงโปเตโต้ค่ะซึ่งกิจกรรมคอนเสิร์ตวันนี้จะสิ้นสุดในเวลาประมาณตีหนึ่งค่ะส่วนผู้ชมนะคะที่ไม่ได้เดินทางมาร่วมงานสามารถชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Mono29 Music Station หมายเลขสองศูนย์สองผ่าน สาม บี บี กิกะทีวีได้ตั้งแต่เวลาสามทุ่มเป็นต้นไปค่ะ และตอนนี้นะคะก็เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะก็จะเกิดกิจกรรมคอนเสิร์ตจากศิลปินดังนะคะเกิดขึ้นบนเวทีใหญ่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะแต่ว่านะคะสิ่งสำคัญเลยทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้กำชับว่าผู้ที่จะเข้ามาร่วมงานขอให้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวดนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณภัทรพิชาราชรินทร์รายงานสดจากที่แหลมบาลีฮายจังหวัดชลบุรีนะครับก็จะเห็นว่าบรรยากาศคึกคักกันแล้วแล้ววันแรก line up ศิลปินก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับใครที่ไม่สะดวกไปสามารถดูได้ย้ำอีกทีนะครับทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า Music Station ทาง สาม บี บี Giga ที วี ครับ